ที่เล่ามาเมื่อวานการเป็นผู้มีความสุขและก็มีฤทธิ์มีเดชนั่นเป็นฝ่ายของสมถะ แต่ฝ่ายที่จะมาถึงเก้าอันที่พูดนี่มันเป็นอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้ไม่ได้ใช้สมาธิไม่ได้ใช้ สติน้อยๆใช้สติมาก อะไรมารู้รู้ไว้ก่อนรู้ไปก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญญา เวทนา วิตกความคิดทั้งปวงไม่ให้มันผ่านไปเปล่า มันจำอะไรมันคิดอะไรรู้มันไว้รู้มันไว้นานๆเข้าก็รู้ว่าโอ้มันเกิดขึ้นอย่างนี้มันตั้งอยู่เดี๋ยวนี้มันดับไปแล้วอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาอีกแล้วอย่างนี้ จิตจะมีสติมากขึ้นสัมปชัญญะมากขึ้น ก็เป็นสมาธิเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสมาธิอีกแบบหนึ่ง บางทีท่านตั้งชื่อมันแปลกๆท่านบอกว่าอนันตริกสมาธิ สมาธิที่ไม่มากสมาธิที่ไม่น้อยสมาธิที่ไม่หมดสมาธิที่ไม่สิ้นมีอยู่เคล้าเคลียอยู่ตลอด จึงเรียกว่าอนันตริกสมาธิต่อกันไปไม่มีช่องว่างไม่จบไม่มากไม่น้อย เราได้ยินพระท่านสวดอยู่ดอก สมาธิ มานันตริกัญญมะมหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเหตุนมนแจแจแจไตบาทเอาเงินมา มันก็สอนอยู่เจ้าของก็สวดให้เจ้าของฟังอยู่ ไม่มีสมาธิใดทำใดเสมอเหมือนอนันตริกสมาธิว่าสมาธิ มานันตริกัญญมหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิธรรมปิสวดอยู่เรื่อยอยู่ดอก เพิ่นก็สอนอยู่สมาธิชนิดนี้ดีกว่าเข้าไปในฌานลึกๆคือรู้อยู่ตลอดซึ่งความคิดความรู้สึกนึกคิดต่างๆจิตจะค่อยปล่อยจะค่อยวาง ญาณเก้าประการนั้นไม่รู้จักชื่อมันก็ตามแต่มันก็จะไล่กันมาเป็นลำดับ เพียงแต่ว่าเราไม่รู้จักชื่อเป็นภาษาบาลีแต่ความรู้สึกตัวจริงๆเรารู้จักเหมือนกันกับน้ำ ถ้าไปถามน้ำเอาไปถามเขมรว่ามันหยังนี่ เขมรก็สิว่าตึกเท่านั้นตัว ถ้าไปถามคนเล่าว่าน้ำ ถ้าไปถามแขกอินเดียว่าปลานี่แห่ว่า ถ้าเอาน้ำไปถามแขกอาหรับว่ามวยยา ไปถามพี่น้องชาวจีนว่าจุ้ย เอาไปถามฝรั่งว่า water ขี้แท้ก็น้ำหั่นล่ะจังไม่หยังเขามาถามเฮาเฮาว่าน้ำเขาก็บ่จักคือกันแต่เขาก็หูจักอยู่หั่นละ เหมือนกับยานที่เล่ามาเนี่ยเราพูดไปก็ลืมไปมันเป็นภาษาเฮา แต่เราจะรู้เองถ้าเข้าไปตรงนั้นลองหัดรู้เข้าไปรู้เข้าไปรู้เข้าไปนี่ก็จะเห็นความเกิดความดับดับลงดับลงดับลง บ่ต้องหูจักซ้ำ โอ้อันนี้อุทยพยายานละโว้ยโอ้นี่พังคานุปัสสนาญาณละโว้ยโอ้อันนี้พยตูปฐานญาณละโว้ยนี่อาทินวญาณละโว้ยบ่หูจักยาหัวมันน่ะ ว่าแต่เหตุเป็นผู้หู้ มันคิดอย่างนั้นหู้นั่งจ้องจ่อหู้นอนหู้เดินหู้อยู่นี่ เพราะมันคิดได้ตลอดเราก็รู้มันได้ตลอด โมเมนต์ว่าสิไปยืนมือคำแอวตะเจอฝีงแดดดูฟังสาตะก่อนจังสิคืนคักมันบริวาตัว มันเอาอยู่จังสันความเกิดโอ้มันอยู่จังสัน รู้เข้ารู้เข้ามันก็เกิดความรู้ที่ชำนาญขึ้น